One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดอยู่ที่โชว์รูมพัดนะคะ กวงไถ่มอเตอร์เซลที่บางนาตราดกม 13 เดี๋ยวพัดจะรีวิว รถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งออกมาหล่อมากๆนะคะ จากเจ้าไททันแคปธรรมดา เรา modify ให้รถคันนี้ออกมาหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นแคปนะคะไททันแคปโมเดล 2024 ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 622,000 บาท รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Active รุ่นเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งของ VICTOR แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวกระจังหน้าเข้าไปนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ ชุดแต่ง VICTOR ตัวนี้เราแถมจัดเต็มให้ลูกค้าฟรีๆกันเลยทีเดียว มาดูต่อในส่วนของตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นแม็กใบพัดอีโม ตัวนี้นะคะ ขอบยางจะอยู่ที่ 255/50 R18 และในรุ่น Active ตัวนี้นะคะ ตัวกระจกมือจับตัวนี้จะทำสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของครอบเบ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นครอบเบ้าแบบดำเงา Kevlar แล้วก็ติดตั้งตัวกันสาดทรงสปอร์ตนะคะ ทั้งตัวประตูด้านหน้าแล้วก็ตัว cab ให้กับลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็น Open Cab นะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆในราคาแค่ 600,000 ต้นๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้า แล้วก็ตัวเบาะ cab ตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เราติดตั้งเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้กับลูกค้าพร้อม Memory Card แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ manual เกียร์ธรรมดา 6 speed จ้า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังของเจ้าแคป Active ตัวนี้ที่ติดตั้งเป็นชุดแต่ง VICTOR นะคะ ในส่วนของเจ้าสเกิร์ต VICTOR ทั้งชุดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าหล่อมากๆ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมรอบๆคันของเจ้าแคป Active ตัวนี้นะคะ ว่าหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะบอกแล้วว่าช่องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งแต่งได้ทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้วตอนนี้นะคะเรามีโปรพิเศษสำหรับแคปเตี้ยตัวนี้ฟรีแต่งทั้งคันพร้อมส่วนลดเน้นๆนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยจ้า ออกรถไม่ต้องจ่ายตังค์ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นส่วนลดเน้นๆ100,000ไปเลยจ้า พร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมาย ลูกค้าที่สนใจแอดไลน์มาคุยกันได้ พัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ส่วนตัวไว้ให้นะคะ หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 0634646153 สายด่วนสายตรง ลูกค้าเข้ามาชมช่อง YouTube แล้วรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะ หรือลูกค้าจะเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งเป็นเพจของพัดชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ เข้าไปดูแคมเปญต่างๆ แล้วก็ภาพบรรยากาศการส่งมอบนะคะ แล้วก็แคมเปญรถมิตซูและคลิปอีกมากมายเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่อุดหนุนช่องมิตซูจริงใจของเรา เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรแต่งแบบไหนห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนจ้า เสียงหายแล้ว